สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ รับคืนกระเป๋าสะพายจำนวนหนึ่งใบจากบริษัทพรีเมียร์จำกัด อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ จากการวิเคราะห์รายการข้างต้นนะคะ จะอยู่ เอ่อ จะเป็นการทำงานของระบบขายและรับจองสินค้านะคะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ไอคอนใบลดหนี้สินค้านะคะ คลิกที่ หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อ คลิกที่โอเคได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเห็นว่าจะยังไม่มีใบลดหนี้เงินเชื่อใดๆนะคะ เราจะคลิกที่ปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรมรันเลขให้อัตโนมัตินะคะ มาที่วันที่เอกสารก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคม ห้าแปด ค่ะ เดือนทับปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็น หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งห้า ให้กดโอเคค่ะ ลูกค้านะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้ของเราก็คือบริษัทพรีเมียร์จำกัดนะคะ กดเลือกได้เลยค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทกับอีกหนึ่งสตางค์นะคะ ให้กดโอเคได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ ในที่นี้เราจะค้น เอ่อ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ให้กด Y ค่ะ เลขที่ภายในให้ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ของเราจะเป็นเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม นะคะ ให้คลิกเลือกแล้วกด Enter ได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ ต้องการลดจำนวนไหมให้กด Yes นะคะ จากนั้นให้ลบหน่วยเงินออกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีรายการสินค้าขึ้นนะคะ แต่ในที่นี้เรารับคืนกระเป๋าสะพายจำนวนแค่หนึ่งใบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่งค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะได้มูลค่าออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ากางเกงกีฬาเราไม่ได้ เอ่อ รับคืนสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกดลบสินค้าออกค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาดูมูลค่าก่อน แวต ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มูลค่า แวต หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสามสิบสตางค์ ยอดสุทธิก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสามสิบสตางค์นะคะ จากนั้นให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ ก็คือเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดบิตภาษีขาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจุดสามสิบสตางค์ ลูกหนี้การค้า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสามสิบสตางค์นะคะ ในเมื่อเดบิตกับเครดิตเข้ากันแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด no ค่ะ กด escape ออกนะคะ yes จะเห็นได้ว่ามีใบลดหนี้เงินเชื่อขายเพิ่มมาหนึ่งใบแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าก็คือบริษัทพรีเมียร์จำกัดนะคะ จากนั้นให้กด escape ออกได้เลยค่ะ กด cancel ค่ะ จบการบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคมเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ